สวัสดีชาว Ts Mobile ทุกๆคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนายบัสกันอีกเช่นเคยนะสำหรับวันนี้ผมก็เอา ห้า ขุนพลสุดยอดเยี่ยมนะครับ ในประลองข้ามเซิร์ฟเวอร์มาให้ทุกคนได้ดูกันนะ ในเมื่อมีสุดยอดแย่แล้วก็ต้องมีสุดยอดเยี่ยมนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าขุนพลทั้ง ห้า ตัวนี้จะตรงใจเพื่อนๆไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของอันดับที่ ห้า นะครับสำหรับอันดับที่ ห้า นะครับจะเป็นของใครไปไม่ได้นะครับ แน่นอนว่าต้องเป็นของกวนอูธาตุลมแน่นอนนะครับ พอเข้าไปสู่เวทีประลองปุ๊บ เราจะได้เห็นเขาแน่นอนนะครับทำไมเขาถึงได้เข้ามาในติดอันดับในประลองข้ามเซิร์ฟเวอร์ล่ะครับ นั่นก็เพราะว่าไต้หวันได้ทำการใส่สกิลอาวุธเขาเข้ามานะครับ ซึ่งสกิลอาวุธนี้สามารถทำให้เขาโจมตีสลบได้สองเป้าหน้าหลังนะครับ และถ้าเราอัพไปจนถึงระดับสูงสุด โอกาสติดสลบก็จะเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ ผมเคยเห็นอของคนจีนนะครับ คือแทบจะติดสลบทุกตาเลยนะครับ แทบการันตีติดสลบเลยนะ ผมคิดว่าเขาน่าจะอัพจนเป็นบวกห้าแล้วนะครับ ถือว่าป่วนได้ดีทีเดียวนะครับ ต่อมานะครับมาดูกันในส่วนของอันดับที่สี่นะครับสำหรับอันดับที่สี่เนี่ยก็จะเป็นของใครไปไม่ได้นะครับ แน่นอนว่าก็ต้องเป็นของน้องจูเก๋อกัวนั่นเองนะสำหรับน้องนะครับตั้งแต่เข้า meta มาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ใน meta อยู่นะครับ เป็นขุนที่สามารถนำไปใช้ได้หลาย ๆ กิจกรรมทีเดียว และการที่เข้ามาสู่ติดอันดับสี่ในประลองข้ามเซิร์ฟเวอร์แน่นอนว่าก็เพราะสกิลต้นไม้จับของน้องนั่นเอง ถึงแม้ว่าในประลองนี้จะใช้อัญเชิญไม่ได้ แต่น้องก็ยังเหลือสองสกิลที่สามารถใช้งานได้นะครับ นั่นก็คือต้นไม้จับกับงูดินนะ ซึ่งทั้งสองสกิลนี้ล้วนเป็นประโยชน์ต่อปาร์ตี้มากเลยนะครับ ในส่วนของสกิลงูดินเนี่ยก็ทำให้ศัตรูติดสถานะลดไวนะ ต่อมานะครับในส่วนของอันดับที่สามนะครับสำหรับอันดับที่สามนะครับก็จะเป็นของใครไปไม่ได้นะครับ แน่นอนว่าก็ต้องเป็นคุณตาเฟี้ยวฟ้าวของเรานั่นเองนะ ถึงแม้ว่าการเข้ามาในประลองข้ามเซิร์ฟเวอร์จะใช้อัญเชิญไม่ได้นะครับ แต่คุณตาเฟี้ยวฟ้าวของเราก็ยังมีกระจกกลางหน้าหลังนะครับ และที่สำคัญนะครับป่วนสุดๆเลยในประลองข้ามเซิร์ฟเวอร์นั่นก็คือสกิลอาวุธของคุณตานั่นเองนะ ที่ออกไปโจมตีคู่ต่อสู้นะเป็นการยั่วยุให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาโจมตีเฉพาะตานะครับ แล้วก็เป็นการโจมตีแบบธรรมดานะบังคับโจมตีด้วยทำให้ในประลองเนี่ยจะเห็นคุณตาเนี่ยเยอะมากนะครับ ยิ่งถ้ามีคุณตา สามสี่ ตัวเลยนะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยแทบจะสู้ไม่ได้เลยนะครับ ด้วยความที่สี่ตัวชาร์จเข้ามาทีเดียวพร้อมกันแบบเนี้ย ถ้าเกิดติดพร้อมกันหมดนี่คือซวยเลยนะครับ เตรียมกดออกเกมได้เลยนะ ต่อมานะครับในส่วนของอันดับที่ สองนะครับ สำหรับอันดับที่สองนะครับก็จะเป็นของใครไปไม่ได้นะครับ แน่นอนว่าก็ต้องเป็นแม่ทัพหานสิ้นนั่นเองนะครับสำหรับหานสิ้นเนี่ยเป็นตัวขุนพลเปิด meta สองจุดศูนย์ ตัวแรกเลยนะครับ เข้ามาใน meta แล้วก็สร้างความฮือฮาให้กับผู้เล่นทุกๆคนเลยนะครับ ด้วยความที่ว่าเขามี skill น้ำแข็งจับ สาม เป้า แล้วก็อยู่ล็อกได้นานถึง หก turn นะครับ รวม turn แรกที่จับด้วย ทำให้เขาเข้ามาติดอันดับ สอง อยู่ในประลองข้ามเซิร์ฟเวอร์นะครับ แค่ skill เดียวเนี่ยก็น่ากลัวแล้วนะครับ ถ้าโดนล็อกเนี่ยก็คือจบเลยนะครับ ค้างไป หก turn น่ะ แทบจะแบบ ออกไปกินข้าวแล้วกลับมายังค้างอยู่เลยนะครับ <laughs> ยังค้างอยู่หน้าจออยู่เลยนะ ติดน้ำแข็งจับอยู่นะ แล้วก็สำหรับอันดับที่หนึ่งนะครับทัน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  ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคิดว่าใครครับ ผมคิดว่าทุกคนน่าจะรู้แล้วนะครับ ว่าอันดับที่หนึ่งเป็นของใคร ทันทันและแล้วอันดับที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นของกวนอูธาตุมืดนั่นเองนะ โอ้โห ล็อกทั้งอันดับห้าแล้วก็ล็อกทั้งอันดับหนึ่งไว้นะครับ หลังท้ายและหลังหัวไว้เลยนะสำหรับกวนอูธาตุมืดถ้ามองแบบเนี้ย ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับ แต่ว่าที่เขามีประโยชน์เพราะ ไต้หวันได้ทำการใส่ skill อาวุธเขาเข้ามานะครับทำให้เขามีประโยชน์ในการประลองมาก ไม่ว่าจะกิจกรรมประลองใด ๆ ก็ตามนะครับเขายังคงครอง meta นะ หรือแม้แต่การลงด่านก็ตามนะครับ โอ้โห มีประโยชน์ใช้ประโยชน์ได้หลากหลายจริงๆ แค่ skill เดียวนะครับทำให้แบบ meta พลิกผันอย่างมาก แล้วก็ทำให้เกมน่าเบื่อลงอย่างมากด้วยนะครับ โอ้โห เราก็ได้ยินแว่วๆมาว่าฝั่งไทยเนี่ยกำลังจะแจกกวนอูมืดใช่ไหมครับ ก็ ขอ <laughs> ผมกลัวว่าจะบรรยากาศมันจะเหมือนของไต้หวันนะครับ คือตัวเนี้ยมันทำให้เกมดูน่าเบื่อขึ้นเยอะเลยนะครับ ถึงแม้ว่า skill มันจะว้าวขึ้นก็จริงนะครับ แต่ว่า skill ของเขาเนี่ยอาวุธเนี่ยมันเป็นการโจมตีหกเป้านะ แล้วก็สุ่มติดสลบ สุ่มติดอ่าล็อกมึนด้วยนะครับ ล็อกมึนล็อกสลบนะ ทั้งสอง skill อยู่ใน skill เดียวนะครับ สถานะสอง skill อยู่ใน skill เดียว ก็แน่นอนว่าแค่ skill เนี้ยส่งผลให้เขาขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับ อย่างไม่ต้องคาดเดาอะไรมากมายเลยนะ แล้วนี่ก็คือห้าอันดับขุนพลสุดยอดเยี่ยมในประลองข้ามเซิร์ฟเวอร์นะครับ ถ้ากระโดดเข้าไปต้องเจอ ห้า ตัวนี้แน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย